เราจะมาติดตรงนี้กันครับ นี่ ป้ายกาแฟ ไม่มีป้าย Starbuck เหรอ ป้ายแบบที่เขียนว่า Starbuck เลยอะ Starbuck Coffee อันนี้ก็ได้ติดหน้าร้านนะครับแค่นี้เขาก็รู้แล้วแหละว่าร้านกูคือร้าน Starbuck ส่วนอีป้ามึงก็อยู่ตรงนี้ต่อไปจนมึงตายนั่นแหละ นะ เนาะ โอเคป้ายติดตรงนี้บอกว่าเป็นร้าน Starbuck นะครับ ตรงนี้ละกันนะ ตรงนี้หรือว่าอยู่ชิดประตูดีวะถ้าอยู่ชิดประตูมันจะดูแปลกๆอ่ะเพราะงั้นอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราติดป้ายก่อน เดี๋ยวนะ มีป้ายอะไรบ้าง เอ้ย ป้าย Overwatch มาไงวะ กูลงไว้ตอนไหนวะเนี่ยเอ้ย ป้าย Overwatch หรือว่าผมเห็นแล้วผมเพิ่งมาตื่นเต้นวะ เนี่ยโปสเตอร์ Overwatch เว้ยท่านผู้ชม <laughs> แปะแปะแปะ ข้าคือเกมเมอร์ นี่ Watch Dog ก็มีอะไรอีก มี Dota ครับแปะครับ นี่ Half-Life ก็มา มีอะไรอีกวะ มี GTA ไหม GTA Hitman แปะไปเลย เอาละครับสร้างร้าน Starbucks อยู่ดีนี่ไงล่ะ GTA ครับสร้างร้าน Starbucks อยู่ดีกูมาติดโปสเตอร์เกมซะงั้นนี่เกมอะไรวะไม่รู้จัก อันนี้ Dishonor The Witcher ก็มาว้าห้องเกมเมอร์จะชัด <laughs> เออสวยสวยสวยดีดีดีไม่เป็นไรเรากลับมาทำ Starbucks ของเราต่อครับอย่านอกลู่นอกทางครับไม่ดีครับ เราจะตกผมว่านะถ้าป้ายหน้าร้านนะเอาอันนี้ดีกว่า เปิดสูตรแป๊บหนึ่ง <laughs> สูตร The Sims 4เราต้องขยายป้ายเว้ย เออ ใช่ คุณคิดเหมือนผม มีคนพิมพ์มาบอกว่าต้องขยายถูกต้องครับ เราต้องขยายป้ายครับ ไอสูตรมา BB Move Object มาแล้ว ใส่สูตรแป๊บ โอเค ออนแล้วเรียบร้อย ขยายป้ายหน่อยสิ ใหญ่แค่ไหนดี อันนี้ใหญ่ไป ใหญ่ไปครับ ใหญ่ไปจริงๆ อ่ะ ประมาณนี้ ให้คนมันรู้ไปเลยว่านี่แหละร้าน Starbuck แล้วเราก็ อ้าว กูก๊อปปี้มาแล้วทำไมวางไม่ได้ ปิด ทีนี้ ข้างในเราก็จะติดพวกนี้ครับ เนี่ย ก็จะมีป้ายเนาะ นะ อันนี้คืออะไรอันนี้แปะตรงไหนได้บ้างอ๋ออันนี้เป็นแค่แบบ ของตกแต่งเนาะ ติดป้ายตรงไหนอีกดี นี่ดีกว่าด้านบนกำลังสวยเลยเนาะ มีอะไรอีกอันนี้เรายังไม่ติดเนาะ ติดตรงนี้ละกัน แล้วก็นี่ครับ แปะตรงนี้ อันนี้เราติดไปแล้วใช่ปะ ติดไปแล้วผมว่านะย้ายอันนี้มาตรงนี้ดีกว่า ดูดีครับเลิศ เลิศเลยอ่ะ มีอะไรอีก อันนี้เราติดไปแล้ว อันนี้เราติดไปยังอันนี้ยังไม่ได้ติดเนาะ ติดตรงไหนดีติดตรงนี้ละกัน ว้าว สุดยอดครับผมแม่พี่น้องครับ มีอะไรให้เราวางเล่นอีกบ้างเนี่ยฮะไหนดูสิ มีถ้วยกาแฟ Starbuck อะไรให้มันแบบ มีบอกไหม ว่าร้านคือกู ร้านกูคือร้าน Starbuck อะไรเงี้ยมีไหม ในหมวดของเล่นเด็กมีไหม อันนี้คืออะไร ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรมีแก้ว Starbuck ตั้งไว้ครับ เจอแล้วเจอแล้วผมเจอ Starbuck แล้วเจอแก้วแล้ว แล้วก็อันนี้คืออะไรวะเนี่ย กล่องเก็บเงินหรือไง มีเค้กด้วย แก้ว Starbuck ก็วางไว้นะครับมันอยู่ในหมวดของเล่นนี่เองผมก็หาตั้งนานเนาะไอ้พวกนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย ตั้งไว้ให้มันดูสวยนะครับไม่มีอะไรนะฮะเราจะลบเก้าอี้ตรงนี้ออกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเก้าอี้มาวางตรงนี้คนมันก็กินข้าวไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ของตกแต่งเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปเอาตู้นี้มาใช้ อยู่ไหนวะ ไม่ใช่อันนี้ ตู้ อยู่ไหนวะ อันนี้ปะไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เคาน์เตอร์เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะเครื่องใช้ไฟฟ้าสุขภัณฑ์สิ่งอำนวยความสะดวก ผมหาแป๊บหนึ่ง ไอชั้นวางของอะ ชั้นวางของมันอยู่ไหน จัดเก็บนี่ไงจัดเก็บอยู่นี่นี่เอง ใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่จัดเก็บอุปกรณ์เสริม ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ใช่ เด็กเล็กก็ไม่ใช่ระบบไฟก็ไม่ใช่เครื่องประดับยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย กิจกรรมทักษะเครื่องสุขภัณฑ์ก็ไม่ใช่พื้นผิว อยู่ไหนวะ ชั้นวางของอ่ะ นี่คือชั้นอะไรนี่ครับเจอแล้วครับผม ตู้ Starbuck นั่นเองเอามาตกแต่ง กว่าจะเจอ ตั้งตรงไหนดี ตั้งตรง นี้ละกัน มันอยู่หลังเก้าอี้อ่ะผมว่าร้านมันแคบไปว่ะ คืออันเนี้ยมันควรจะเอาไว้หน้าร้านหรือในร้านควรจะเอาไว้ในร้านเว้ยท่านผู้ชมอ่ะผมตั้งไว้ตรงนี้ละกัน แล้วผมก็จะเอาไอ้พวกนี้มาใส่ครับ นี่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  นี่แหละครับ มันคือถุงซองกาแฟนั่นเอง เอามาตั้งไว้ให้มันดูสวยครับผม มีหลาย หลายรสชาติแล้วแต่อยากจะเลือกซื้อ นี่ เอามันเข้าไปวางข้างในได้อีกเหรอ จริงเด้ เออว่ะ เออว่ะมันเข้าไปวางข้างในได้นี่ว่ะ ได้เดี๋ยวผม copy แป๊บ copy นี้ ชั้นบนก็วางได้อีกนี่ว่ะโอ้วางได้เยอะเลยครับ ให้มันดูแบบว่าร้านเรามีของขายเยอะๆหน่อย ด้านในดิพี่กูเอาด้านในกูเอาด้านในโอเค วางยังด้านในวางยังวะเชื่อมึงวางเบี้ยววะไอ้คอร์ส วาง วาง วางวางโอเค เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราหยิบถึงอันไหนเราหยิบถึงอันนี้ใช่ไหม เอ้ยอันนี้เรา วางไปแล้ว อันนี้ดิอันนี้ยังไม่มีครับ สุดยอด สงสัยจะยาวคลิปนี้ไม่ยาวนี่ไงมีตู้ Starbuck ด้วย แป๊บเดียวก็เสร็จเดี๋ยวเอ้ย เอามีซองนี้เหรอซองนี้วางไหนดีซองนี้วางตรงนี้ก็ได้ น่าเป็นเครื่องประดับตกแต่งไปเนาะ โอเค ร้าน Starbuck เราขาดอะไรอีกขาดโต๊ะข้างนอกครับยังไม่มีโต๊ะข้างนอกเลยไฟก็ยังไม่ได้ติดเดี๋ยวค่อยติดไฟแล้วกัน ผมว่าการวางโต๊ะไว้หน้าห้องน้ำไม่ work ครับ ผมว่านะ เราเอาแค่นี้พอ นั่งตรงนี้แล้วก็คือนั่งตามริมรั้วครับให้มันไม่เกะกะคุณเข้าใจปะ นะเพราะว่าตรงนี้เราจะปล่อยให้เป็นทางเดินแล้วก็หาแบบวางของตกแต่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดยิ่งเราสร้างเยอะลูกค้าเราก็เยอะตามนะครับยิ่งโต๊ะเยอะลูกค้าเราก็เยอะครับ นิ้วนั่งมุมนี้ มุมนี้จะเป็นมุมพิเศษนะครับเอาไว้สำหรับดูอีป้ามันตายนะครับผม ใครอยากดูการตายของอีป้าจองโต๊ะนี้เลยครับได้เห็นจุใจแน่นอนนะ <laughs> ประมาณนี้กำลังดีขยับมาหน่อยสิห่างๆกัน จริงๆจริงๆควรจะมีโต๊ะสำหรับ4คนด้วยนะ โต๊ะสำหรับ4คนระวังตรงนี้แล้วกันเนาะมันจะเกะกะร้านปะวะ ใช่เราควรมีโต๊ะสำหรับ4คนด้วยเว้ย มันจะดูแปลกๆปะ ต้องมีชั้น2ไหม ไม่ต้องมีหรอกชั้น2อ่ะเราทำร้านเล็กๆก็พอแล้ว เนาะ อันนี้คือโต๊ะสำหรับ4คนนะครับเผื่อเขาจะอยากนั่งดื่ม แล้วก็มีโต๊ะสำหรับ3คนด้วย โต๊ะสำหรับ3คนก็มีนั่งในร้านนะครับส่วนด้านในก็แค่แบบ2คนพอ โอเค ห้องน้ำยังไม่สร้างเลยไปสร้างห้องน้ำก่อน เนาะร้านสวยใช่แล้วเพราะคนสร้างเก่งไงล่ะเพราะคนสร้างสวยไงล่ะตัวเอง คนสร้างสวยร้านก็เลยสวยอะเนาะธรรมดาธรรมดาตัวเอง โอเค ถ้าออกเป็นแนวโบราณอย่างนี้จะดีไหม สวยเลยอะเลิศเลยอะ สีดำๆหน่อยไหม กำลังดีไหนไปดูกระจกสินี่คือกระจกอะไรเนี่ยกระจกอะไรเนี่ยกระจกวางพื้นเหรอ อ๋อมีกระจกแบบนี้ด้วย ดีดีดีเอาเป็นสีดำแล้วกันนี่สุดยอด บริการอาบน้ำเราก็มีครับ <laughs> ใครอยากอาบน้ำมึงอาบไปเลยกูอนุญาต ไม่ว่ากันครับ ทิชชู่แปะไว้เด้ <laughs> ใครอยากอาบน้ำเชิญ พี่มีของให้ผ่านผ้าเช็ดตัวให้ด้วย <laughs> แปะๆไว้หน่อยให้มันดูไม่โล่งครับ <laughs> อยากอาบน้ำเหรอจัดไปเลย แล้วชั้นนี้มันจะวางอะไรได้เนี่ย โปรโมทโปรโมท ตอนขี้ต้องโปรโมทอ่ะวางไม่ได้เหรอวะโหเซ็งเลยว่าจะเอาของมาวางชั้นนี้ซะหน่อยทิชชู่ ไม่มีที่วางละ ไฟ ต่อไปหลอดไฟครับท่านผู้ชมไม่ต้องเร่งขนาดนั้นก็ได้รู้อยู่รู้อยู่ใจเย็นๆ ไม่ลืมหรอก ไฟห้องน้ำเราใช้อันนี้ ร้านดูสว่างขึ้นมาทันทีครับทีนี้ ไฟใน Starbucks เนี่ยผมอยากใช้อันนี้ครับ ดูสวยไหม มันจะเดินเข้าได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ติดหัวอีกนะไม่เอานะ ไม่ติดหัวหรอกก็แค่ติดไว้ข้างบน ทำไมวางไม่ได้อะ ล้มเหลวในการกระทำ ทำไมวางไม่ได้ครับ ทำไมอะ กูไม่ติดก็ได้อันเนี้ยแม่ง ติดอย่างอื่นก็ได้วะ ใช้ไฟนี้แล้วกัน ติดบนเพดานนะฮะ ทำไมติดไม่ได้อ่ะ เพราะข้างบนไม่มีห้องเหรอ ก็มีนี่หว่าแล้วไม่ติดไม่ได้ครับ ของตกแต่งมันไม่ได้เหรอวะของที่โหลดมามันใช้ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ อยากใช้อ่ะ งั้นเราหาหลอดไฟไหนดีหลอดไฟแบบในห้องน้ำแล้วกันไม่รู้จะใช้อะไรแล้วอ่ะ แบบนี้ติดได้ นี่แล้วก็ไฟในห้องครัวด้วยนะครับ โอเคส่วนด้านนอกก็ต้องมีไฟด้วยนะครับท่านผู้ชมทีนี้เราจะหาไฟที่แบบ ยังไงดีติดอย่างนี้เนาะ เอาไงดี อันนี้มันติดด้านบนได้ครับ อ่ะตกแต่งหน่อย แบบติดกำแพง นี่เราต้องมีอันนี้ตาหากเราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย นี่ครับมันต้องใช้อันนี้แทน นี่ มันต้องอย่างนี้น้องต้องอย่างนี้ โอ้เฟี้ยวฟ้าว ทีนี้อันที่แบบติดกับรั้วมีไหม คือซิมภาคนี้มันไม่มีไฟที่มันแบบติดกับรั้วเว้ย ท่านผู้ชม เนี่ยที่มันติดบนหัวนี่มันไม่มีเหรอวะ แปลกดีวะ งั้นเราวางยังไงดีวางอย่างนี้เนาะ ดูแปลกไปปะ หรือว่าเป็นแบบ อันนี้แบบมี แบบนี้ดีกว่า แบบนี้แบบนี้ โคตรงาม โคตรงามครับโคตรงาม งามแต๊ะแต๊ะ ตรงไหนอีกดีตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็กำลังสวยเลยนะครับไม่เอามันบังเคาน์เตอร์ตรงนี้ไม่ต้องติดก็ได้เพราะว่ามีไฟตรงนี้อยู่แล้วนะครับนี่ไงมาติดข้างนอกเผื่อคนนั่งตรงนี้ด้วย ประตูครัวยังไม่มีว่ะลืม ประตูครัวเราเอาเป็น เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลให้มันดูเข้าอ้าว เข้าทางไหนได้บ้างวะทางนี้ก็เข้าไม่ได้อะสงสัยรูปเราจะ ติดตรงนี้ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมเพราะมันต้องมีประตูครัวแล้วก็เข้าหลังร้านดิไม่เอาอะเข้าตรงนี้ดีกว่าครับ นี่อยู่หลังเคาน์เตอร์ไว้ ใช้ได้ ดูสวยงามเลิศหรูรังการ มีอะไรให้ใช้อีกวะ ของ Starbuck หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ อ่ะเท่านี้ก็เท่านี้ ไม่ว่ากัน ย้ายมาแปะตรงนี้ อันนี้มันดูไม่สวยเพราะงั้นอันนี้มาแปะตรงนี้ดีกว่าเนาะ เสร็จแล้วครับร้าน Starbucks ของเรา เปลี่ยนอีกแล้วสัปดาห์นี้ ป้าตายยังไม่ตายครับยังอยู่ดีครับป้าเนี่ย ไป อะไรอ่ะร้านนี้ไม่สมบูรณ์ขาดอะไรวะ ขาดอะไรครับ แสดงความคืบหน้า Dining Spot Waiter Station Chef Station มีแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงเข้าใจอะไรกูผิดป่ะมึงเข้าใจอะไรกูผิดป่ะ เปลี่ยนเป็น restaurant ก่อน item restaurant เรายังไม่มีนี่เลย host station ยังไม่มีเนาะ host station อ๋อ host station มีแล้ว ยังไม่มี waiter station นะครับ waiter station เราใช้ตรงไหนดีวะ ใช้ตรง ผมว่าลบออกอันหนึ่งดีกว่า แล้วก็ วางนี่ดีกว่าครับ ก็คือสรุปว่าโต๊ะนี้มันใช้ไม่ได้เหรอ ไอ้โต๊ะเนี้ย กูไม่ได้จะลบทั้งอันมึง กูจะเอาแค่โต๊ะออกอะมึง โต๊ะใช้ไม่ได้จริงเหรอ จริงจังป่ะ นึกว่าจะใช้โต๊ะอะไรก็ได้นะเนี่ย โอ้เซ็งเลยอุตส่าห์ได้โต๊ะ Starbuck มาแม่งเอ้ย กูต้องเปลี่ยนเป็นโต๊ะนี้อีกแล้วเหรอ กูนี่เบื่อโต๊ะนี้จริงๆว่ะ ลบทุกโต๊ะเลยครับ จัดกันใหม่เลยทีนี้ จัดกันใหม่เลยอ่ะเออหายหายหาย ทำไมวะทำไมอ่ะโอ้ใช้โต๊ะนี้ไม่ได้ครับเซ็งเลยครับ มันเซ็งครับ เออกูใช้โต๊ะนี้ก็ได้วะ ตั้งกันใหม่เลยครับ ไม่มีปัญหาขอให้ได้นั่งเอ้ยเราไม่มีโต๊ะหน้าห้องน้ำนี่หว่าลืมไป ลองวางตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้โอเค เก้าอี้บาร์ใช้ได้ เออแต่โต๊ะบาร์มันใช้ได้ปะวะ เอ้าแล้วทำไม dining spot อ๋อยังไม่ได้วางเก้าอี้อะโทษ เก้าอี้ก็ใช้อันดีๆไปเลยดีกว่า ไม่แก้นานหรอก ทำไมวางไม่ได้อะ ทำไมอะ แล้วโต๊ะนี้มัน อ๋อมันสำหรับบาร์เหรอเออว่ะผมว่านะถ้าเป็นเก้าอี้นี้อาจจะดูสวยก็ได้นะ นี่ ขยับมาหน่อยดิ เก้าอี้นี้ดูสวยกว่าครับในการดื่มกาแฟนะครับไม่จำเป็นต้องมีที่พิงหลังครับ มึงนั่งแบบนี้แหละสวยแล้ว ที่กินกาแฟกู you know ไม่ใช่ มันไม่ใช่เก้าอี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สรุปโต๊ะนี้มันใช้ได้หรือไม่ได้ โต๊ะไม่ต้องเปลี่ยนนะใช่เหรอ แน่ใจเหรอแน่ใจแล้วปะ ไม่ใช่คือเก้าอี้ผมก็ใช้อันนี้ตั้งแต่แรกนะเว้ย เถียงอีกอะเถียงอีกอะน่าเถียงผมใช้เก้าอี้นี้ตั้งแต่แรกเลยไม่ใช่หรอเนี่ย คุณลองดูนะเดี๋ยวลองดูนะถ้าเป็นที่เก้าอี้อย่างเดียวนะ ลบแก้กันใหม่แก้กันใหม่ ถ้าคุณยืนยันว่าโต๊ะมันใช้อะไรก็ได้อะนะ งั้นผมจะลองดูนะตอนนี้ dining spot มัน04นะ04นะ โอเคถ้าใช้ได้ผมเชื่อคุณมา ลองดูกันใหม่ โต๊ะ Starbuck อยู่ไหนโต๊ะนี้เห็นไหม พอระวางเสร็จปุ๊บผมจะใช้เก้าอี้นี้ เก้าอี้นี้นะครับเก้าอี้นี้ ลองดูนะ เออว่ะใช้ได้จริงด้วยเออไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียง โต๊ะไม่ต้องเปลี่ยนยอมรอบนี้กูแพ้ รอบนี้เราเถียงแฟนคลับแพ้เราต้องยอมเราต้องโดนทำโทษครับ โดยการเลิก stream เลยทันทีไม่ใช่ วางนี้ เค อ่ะ copy มาสิ แล้วก็ copy ตรงนี้ ตรงนี้เก้าอี้ อันนี้ขวางหน้าประตูไปเดี๋ยวค่อยขยับก็ได้ ตั้งโต๊ะตรงนี้ก่อน เอาโต๊ะหรูๆไปเลยไม่เอาโต๊ะนี้ โต๊ะประจำร้าน Starbuck ครับไม่เอาเราจะไม่เปลี่ยนครับท่านผู้ชมครับ เราใช้โต๊ะนี้ครับYeah yeah ฮันนอแต่เก้าอี้นี้มัน ไม่เหมาะกับร้านกาแฟว่ะขอเปลี่ยนเก้าอี้หน่อยดิเปลี่ยนสีอะ เก้าอี้มึงอยู่ไหนครับ เก้าอี้บาร์มึงอยู่ไหนครับเก้าอี้บาร์ มาหยิบจากตรงนี้ก็ได้ เก้าอี้บาร์เราใช้ตรง นี้ น่อ ขยับมาหน่อยสิ อ่ะประมาณนี้กำลังดี ทางเดินเข้าร้านอะไรก็ว่าไปนะฮะ อ่ะตรงนี้ละกัน ข้างในสำหรับนั่ง3คน โอเคร้าน Starbucks ของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยฮะ ชายสี่มีเกี๊ยวผมไปหามาแล้วครับมันเป็น mod ของ The Sims 3อ่ะ The Sims 4 มันไม่มีอ่ะต้องขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมที่เราไม่สามารถเปิดชายสี่มีเกี๊ยวให้ทุกคนดูได้ครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เสร็จแล้ว จะตรง